โหรฟองสนานเผยผลมฤตยูจรต่อคนลัคนาสถิตราศีกุมภ์ 7 ปีต่อไปนี้ ปฏิวัติสู่หน้าใหม่เกี่ยวกับพื้นฐานของชีวิต บ้าน ที่ดิน ยานพาหนะ พ่อหรือแม่ โหรฟองสนานเปิดเผยคำทำนายผ่านบทความแม่หมอสมัครเล่นตอน 437 โดยฟองสนานจามรจันทร์ ผลของมฤตยูจรในราศีพฤษภต่อท่านที่ลัคนาสถิตราศีกุมภ์ สรุป 7 ปีต่อไปนี้พวกท่านจะปฏิวัติสู่หน้าใหม่เกี่ยวกับพื้นฐานของชีวิตคือ บ้าน ที่ดิน ยานพาหนะ พ่อ หรือแม่ หรือกิจการของครอบครัว หรือการเรียนครั้งใหญ่ในชีวิต 1. รู้จักมฤตยูทางโหราศาสตร์ สัญลักษณ์ของมฤตยูคือศูนย์เป็นอากาศธาตุ เดินทวนเข็มนาฬิกาเป็นหลัก จัดอยู่ในกลุ่มดาวร้ายหรือบาปเคราะห์ แต่ก็มีผลเหมือนดาวอื่นๆที่ส่งผลต่อดวงชะตาทั้งดีและร้าย เพียงแต่ด้านดีนั้นจะต้องผ่านด้านร้ายไปก่อน คือเรื่องร้ายแล้วจะเกิดเรื่องดี มฤตยูเป็นเรื่องของอภัยเพศ เพราะคาดหมายผลได้ยากที่จะเกิดปกติ ตามคำกล่าวที่ว่าดูอภัยเพศให้ดูมฤตยู มฤตยูเป็นเจ้าของอภัยเพศ เพราะคาดหมายผลได้ยากที่เกิดผลปกติ ดังนั้นตามคำกล่าวที่ดูอภัยเพศให้ดูมฤตยู มฤตยูเป็นเจ้าของการปฏิวัติและนักปฏิวัติ เพราะไม่พอใจสิ่งเก่าๆ แต่ต้องการสิ่งใหม่สร้างสิ่งใหม่เสมอ มฤตยูเป็นเจ้าของสายฟ้าแบบสว่างวาบเข้ามาในสมองคล้ายๆกับเซอร์ไอแซคนิวตัน เห็นแอปเปิลหล่นจากต้นแล้วตั้งคำถามว่าทำไมแอปเปิลไม่ลอยขึ้น ในที่สุดก็พบทฤษฎีแรงโน้มถ่วง ซึ่งสายฟ้าสร้างความพินาศได้ แต่หลังจากนั้นก็จะเกิดความวิวัฒนาการสิ่งใหม่มาแทน มฤตยูเป็นเจ้าของภัยพิบัติขนาดใหญ่ที่เกิดแบบไม่รู้เนื้อรู้ตัว ไม่รู้ที่มาที่ไปต้องใช้ความรู้สมัยใหม่แก้ปัญหา ด้านมฤตยูดี เป็นเจ้าของความล้ำเลิศล้ำสมัยเก่ง ในการประดิษฐ์คิดค้นอะไรใหม่ๆ มีแนวความคิดใหม่เสมอ ชอบเป็นผู้ริเริ่มก่อการ ต้องการก้าวหน้าไปอย่างร่ำไป 2. แต่ละเรื่องราวของชีวิตคนทางโหราจะเจออิทธิพลจากมฤตยูจรเพียงครั้งเดียว ทั้งนี้เป็นเพราะมฤตยูจรเดินช้ามาก เข้าไปเดินที่ราศีใดจะใช้เวลานานถึง 7 ปี ทางโหรมี 12 ราศี เป็น 12 เรื่องราวของชีวิตแต่ละคนนั้น ตลอดชีวิตจึงมีโอกาสเจออิทธิพลของมฤตยูในแต่ละเรื่อง ในการปฏิวัติเพียงครั้งใหญ่ครั้งเดียว เว้นแต่ท่านจะมีอายุเกิน 84 ปี 3. ย้อนอดีต 7 ปีเต็มมาแล้วพวกท่านลัคนาสถิตราศีกุมภ์ เจออะไรกันบ้างจากมฤตยูเดินในราศีเมษ ในบรรดาเรื่องดีเรื่องร้ายที่สามารถเกิดขึ้นได้พร้อมกันประมาณ 7 ปีที่แล้วคือต้นเดือนมีนาคม 2559 พวกท่านได้รับอิทธิพลจากมฤตยูจรในเรื่องที่โดดเด่นคือเรื่องของการนึกคิดอะไรใหม่ๆ มีญาณทัศนะที่ดีสามารถคาดการณ์อะไรล่วงหน้าได้ค่อนข้างตรง หรือสนใจวิทยาศาสตร์ ปรัชญา วิชาลึกลับ ทั้งล้ำและล้าสมัย หรือเดินทางบ่อยครั้งส่วนใหญ่จะเดินใกล้ๆ หรือปฏิวัติความสัมพันธ์ญาติพี่น้องหรือเพื่อนบ้าน ปรากฏการณ์นี้จะจบลงประมาณกรกฎาคม 2565 แต่หากจะทบทวนเรื่องราวต่างๆทั้งหลายเหล่านั้น หรือบางส่วนควรเป็นช่วงประมาณธันวาคมปี 2565 ถึงมีนาคม 2566 4. ผลของมฤตยูจรเดินเข้ามาในราศีพฤษภระหว่าง 8 กรกฎาคม 2565 ถึง 18 กรกฎาคม 2572 ต่อท่านที่ลัคนาสถิตอยู่ในราศีกุม คือจะมีการปฏิวัติพื้นฐานของชีวิต บ้าน ที่ดิน รถเก๋ง พ่อหรือแม่ หรือกงสี หรือกิจการของครอบครัว หรือการเรียนครั้งใหญ่ครั้งเดียวในชีวิต การปฏิวัตินี้จะสั่นสะเทือนฐานรากของชีวิตพวกท่าน และจะเป็นเครื่องวัดการกระทำว่าบั้นปลายชีวิตของพวกท่านจะมั่นคง หรือล้มลุกคลุกคลาน จึงขอให้พวกท่านบริหารจัดการให้ดี เพราะต้นตอของการปฏิวัติครั้งใหญ่จะมาจากตัวท่านเอง หรือต้องลงมือทำ ส่วนคนอื่นๆ สิ่งอื่นๆ เป็นเพียงส่วนประกอบเท่านั้นนะครับ 5. ตัวอย่างที่พอจะอ้างอิงได้ ที่แต่ละคนอาการที่เจอแตกต่างกันไปตามพื้นดวง เช่น ย้ายภูมิลำเนาไปอยู่ต่างประเทศ หรืออยู่ต่างจังหวัด หรือย้ายเมืองบ่อยมาก หรือย้ายไปอยู่วัด ยากที่จะกลับบ้าน พอกลับมาอยากไปอยู่วัดอีก หรือย้ายหนีปัญหาเพื่อนบ้าน หรือได้มรดกพวกอสังหาจากญาติผู้ใหญ่ หรือถูกไล่ที่มรดกให้ทายาท เขาจะเอาอีก หรือเปลี่ยนรถ หรือเริ่มสร้างขยาย ขายบ้าน ซื้อรถ ขายรถ ที่ดิน มีการซื้อขายแลกเปลี่ยนนะครับ หรือเรียนจบมาทำงานเริ่มมองหาคอนโด หรือย้ายออกจากกงสีมาอยู่บ้านคนเดียว ซื้อบ้านให้ลูก หรือเริ่มทำบ้านเช่า อาจมีการทะเลาะเบาะแว้งกับญาติเรื่องมรดกหรือสัญญาเช่าอสังหาริมทรัพย์ถูกนายทุนยึดคืน หรือซ่อมบ้าน โรงงานใหญ่โต หรือขยายโรงงาน ที่ทำมานาน หรือพยายามขยายโรงงานหรือเตรียมบ้าน เพื่อรองรับคนป่วย หรือเป็นระยะผ่อนบ้านที่ดิน รถเสร็จเป็นปลดหนี้ หรือพ่อแม่ป่วย หรือจากไป ถือเป็นหน้าใหม่ของพื้นฐานชีวิตจากคนเคยมีพ่อแม่หรือไม่มีครอบครัว หยุดทำธุรกิจกงสี หรือทำงานอยู่ๆก็ต้องกลับไปดูแลพ่อแม่ที่ป่วย เริ่มต่อที่การเรียนนะครับ เรียนต่อระดับสูงขึ้น หรือว่าเรียนอยู่กับต้องหยุดเรียน หรือเปลี่ยนสาขา หรือย้ายคณะที่เรียน หรือย้ายประเทศเรียน รวมถึงมีการเรียนจบเฉพาะทางที่จะเป็นพื้นฐานสำคัญในการทำงานต่อไป หรือได้ร้านอาหาร ซึ่งเป็นกิจการการกิน หรือแหล่งทำอาหารกินเก่าๆ หรือเบื่อที่จะอยู่บ้านเฉยๆ เลยลุกออกมาทำงาน เพราะเริ่มกลัวการลำบากบั้นปลายชีวิต รวมทั้งการเริ่มใช้บ้านให้เป็นที่ทำงาน 6. ผลที่คาดว่าจะได้จะเสีย คาดหมายยากมากสำหรับผลของมฤตยูเป็นเพราะดาวอาเพศ และขึ้นอยู่กับพื้นดวงชะตา สิ่งสำคัญคือฝีมือของพวกท่านแต่ละคนด้วย คำแนะนำคือ วาระ 7 ปี ต้องใช้ฝีมือในการปฏิวัติพื้นฐาน เราแก้ปัญหาของชีวิต เพราะผลการกระทำจะสะท้อนว่าบั้นปลายชีวิตของพวกท่านจะลำบากหรือสบาย หากระยะนี้พวกท่านปูพื้นฐานของชีวิตได้มั่นคง ก็จะสร้างความ การวางรากฐานสร้างอาคารไว้มั่นคงแล้วต่อไป ไม่ว่าจะเจอกับพายุลมภัยพิบัติมากหนักแค่ไหนนะครับ ก็ยังยืนหยัดอยู่ได้ หากทำได้ไม่ดี เมื่อมฤตยูจรจากไปแล้วพื้นฐานดวงชีวิตของพวกท่านอาจจะงอนแง่น หรือส่งผลกระทบให้ลำบากในบั้นปลายชีวิตได้ ฟองสนาน จามรจันทร์ 22 กรกฎาคม 2565